สวัสดีครับวันนี้ จะมาทำภารกิจ CVC มาคนเดียวด้วย โอ้โห ตึงเกิน มาเราจะจัดครับผม ขอแบบ ชนะเลยอะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ไป จะไหวแล้วเปล่ายังไม่รู้เลย เอาแล้วครับผม ยังไง เจอคนไหม โอ้เจอละ เฮ้ย โอ้โห หัวแตกหนึ่งอ่ะพี่ สามคนสามคนสามคน
First blood.
เออแตกหนึ่ง มาดิมาดิมาดิ พี่ไม่หวั่นหรอกนะ เออมาดิ พี่ไม่หวั่นหรอกนะพี่ไม่ชาร์จด้วย ตกใจ พี่มาดิมาดิมาเลย เอาดิ เอ้ยเหลือตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวลุมมัน ต่อยต่อยต่อยมัน
Double kill.
เรียบร้อยฮะ มาสิ อะไร โอเคผม UMP เด้อ กดตรงอะครับ ตึงเกิน เพื่อนไปไหนนะ ไปดูเพื่อนก่อน อ๋อเพื่อนเอามือ ไปไหนกัน ข้างหน้าตามเพื่อนคนนี้ดีกว่า ตายแล้วเปล่า เฮ้ย เว้ยล้มหนึ่งแล้วเพื่อน ลงไปก่อนดิ โอ้โห อะไรดิเซิร์ตคมจัด กู โอ้
First blood.
เอาดิ เอาดิ เพื่อนมึงโหดจัด เออโดนหัวไปดอกหนึ่งแน่ โอ้โห โอ้เพื่อนตึงจัง เพื่อนตึงเกินโอ้โอ้ โอ้ดูเสิร์ฟดิ
Double kill.
เพื่อนตึงก็งี้แหละ ชนะไปดิ พอแล้วไง ขออภัยด้วยนะทุกคน เป็นหวัดนะ โอ้โห พอแล้วทุกคนไปไหนต่อตามเพื่อนดีกว่า หนูกลัวตาย ไม่รู้ยังไง โอ้โห วิ่งตรงเหรอเกินไป วันแบกหน่อยเพื่อน ผมมั่นใจว่าเพื่อนแบกได้ โอ้
Double kill.
อะ หมดตี้ หมดตี้ มาตี้มันตี้ ยังไงเนี่ย มัน เกินตึงเกินฝั่งนู้น มันต้องโชว์หน่อยแล้วล่ะ ต้องโชว์หน่อยไหมแบบเนี้ย มาแล้วทุกคน มาสิ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวจ้า ดาวเอา ดาวหนึ่งครับ
First blood.
โหดไป โอ้ย โหดไป
Double kill.
เหลือตัวเดียวทุกคน โอ้โห นี่หนึ่ง เหลือตัวเดียว ปาระเบิด
Double kill.
เอา ตายแบบงงๆ เข้ามาสิครับตึงเกิน มาสิทุกคน มาทุกคน เฮ้ย เขาต้องมาฝั่งนี้ใช่ไหม เขาไม่รู้ใช่ไหม
First blood.
มาดิ ตายแล้วเหรอ ตายหนึ่งนะ
Double kill.
ต้องตึงแล้วปะ
Double kill.
นี่ไง แอคหน่อยละกัน ตึง